กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ เตรียมทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เพื่อช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการชำระเงินคืน สำหรับผู้กู้ยืมที่มีสิทธิ์เข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้แก่กลุ่มก่อนฟ้องคดี กลุ่มที่บอกเลิกสัญญาแล้วแต่ยังไม่ฟ้องคดี กลุ่มที่ฟ้องคดีแล้วแต่ศาลยังไม่มีคำพิพากษา กลุ่มที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วแต่ยังไม่บังคับคดีและได้บังคับคดีแล้ว เงื่อนไขการปรับโครงสร้างหนี้ หนึ่ง ผู้กู้ยืมจะต้องผ่อนชำระเงินคืนกองทุนเป็นรายเดือนในอัตราเท่ากันทุกเดือน สอง ผู้กู้ยืมต้องชำระภายในวันที่ ห้า ของทุกเดือนให้เสร็จสิ้นภายใน สิบห้า ปี สาม การชำระเงินงวดสุดท้ายผู้กู้ยืมต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ ผู้กู้ยืมสามารถลงทะเบียนนัดหมายเข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่สำนักงานของกองทุน